AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกแง่มุมของชีวิต การทำงานและการศึกษา คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าเทคโนโลยี AI ที่เข้ามาในทุกมิติและทุกอุตสาหกรรม ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความฉลาดล้ำของปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้กันแน่ คำตอบนั้นคือ Prompt Engineer ครับ แล้ว Prompt Engineer คืออะไร คลิปวิดีโอนี้เรามาไขความลับผู้ที่อยู่เบื้องหลังปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้กันครับ Prompt Engineer คือผู้ที่เชี่ยวชาญในการออกแบบและพัฒนาชุดคำสั่งหรือ Prompt เพื่อสื่อสารกับ AI ให้เข้าใจความต้องการของเราได้อย่างแม่นยำที่สุด เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของ AI ออกมาใช้ และนี่คือหัวใจสำคัญ ไม่ว่า AI จะล้ำสมัยแค่ไหน หรือมี AI เกิดขึ้นอีกมากมายในอนาคตก็ตาม หากขาดคำสั่งที่ถูกต้อง แม่นยำ และมีประสิทธิภาพ AI ก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้อย่างเต็มที่ ดังนั้น Prompt Engineer จึงเป็นตำแหน่งที่มีความต้องการสูง และเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของ AI ด้วยการเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ บริษัท BIGBOT AI จำกัด จึงได้จับมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC จัดการอบรมพิเศษ BIGBOT Prompt Engineer เพื่อพัฒนาครูต้นแบบ ETEC ขึ้น และที่พิเศษที่สุดสำหรับการอบรมในครั้งนี้ คือการได้รับเกียรติจากคุณดนุพงษ์พัฒนผล ประธานคณะกรรมการบริหาร บริษัท BIGBOT AI จำกัด ซึ่งเปรียบเสมือนปรมาจารย์ด้าน Prompt Engineer ที่มีประสบการณ์และองค์ความรู้ด้าน AI อย่างลึกซึ้ง ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรพิเศษด้วยตัวของท่านเอง เพื่อถ่ายทอดความรู้ และเทคนิคการใช้งาน AI ให้กับครู ETEC อย่างเข้มข้นครับ
วันนี้มีความรู้สึกที่ดีมาก ก็รู้สึกเยี่ยมมากกับการไวในการที่ใช้งานแล้วเราก็สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดได้ โดยเฉพาะแผนการสอนหรือโครงการเนี้ยมันใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ เพราะมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วและง่ายขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเราแบบระบุรายละเอียดที่ชัดและแคบ แล้วก็ใช้คำน้อยแล้วเขาอ่านค่าได้มาก ถือว่าเขาฉลาดมาก แล้วก็ทำให้เราแบบว้าวมาทันที ถ้าให้ 10 ก็จะน้อยไปค่ะ ถ้าเต็ม 10 ให้ 11 ค่ะ
ประทับใจแผนการสอนค่ะ แล้วก็ที่ทำเป็นวิจัย เพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเอาไปใช้เนื้อหาที่ได้อะค่ะ มันเป็นเนื้อหาที่เราปกติก็ทำไว้อยู่แล้ว แล้วมันก็ช่วยลดระยะเวลาได้เยอะเลยค่ะ ให้เต็มร้อยเลยค่ะ
ประทับใจ Prompt Engineer ค่ะ เพราะว่า BIGBOT AI ได้มีการคิดโครงสร้างมาให้เบื้องต้นแล้ว เราเป็นผู้ใช้งานก็แค่ป้อนข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการเข้าไป แล้วก็จะ gen ออกมาเป็นรูปแบบของงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ต้องบอกว่า AI ของ BigBot เนี่ยทีนี้พอมาเรียนเกี่ยวกับ prompt แล้วก็มาทำ pattern อย่างนี้ปุ๊บมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกมากเลย
แผนการจัดการเรียนรู้คือมันว้าวมากจากเดิมที่คิดว่า จะทำแผนยังไงให้มันเสร็จ เราคิดว่าโหต้องใช้เวลานานมากในการทำแผนรายวิชาเนี้ยแต่พอมาวันนี้มีความรู้สึกว่าวันนึงฉันต้องเสร็จแน่นอน ไม่ถึงวันน่าจะเสร็จแล้วแผนของฉันวันนี้
ในการอบรมครั้งนี้ ครู eTech ได้รับเทคนิคการใช้งาน BIGBOT AI ขั้น Advanced เพื่อช่วยลดภาระงานเอกสาร และการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ได้ครบจบเล่มด้วย BIGBOT AI สร้างแผนใบงานและแบบฝึกหัดที่หลากหลาย ออกข้อสอบที่มีคุณภาพและครอบคลุมทั้งอัตนัยและปรนัย เขียนแผนโครงการต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือการเขียนวิจัย 5 บทได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดเวลาและภาระงานเอกสารของครูได้อย่างมหาศาลทำให้ครู eTech มีเวลาไปทุ่มเทให้กับการพัฒนานักเรียนได้อย่างเต็มที่
ศูนย์รวมพร้อมคือมันง่ายมาก คือเราไม่ต้องไปหา มันมีให้เราหมดเลย จะเหลืออะไรล่ะ แผน ข้อสอบ ใบงานใบประกาศ คือทุกอย่างมันเราไม่ต้องไปคิดเองอ่ะเขาทำให้เราแล้วเรียบร้อย
ประทับใจที่สุดก็เกี่ยวกับการทำงานเลยค่ะ prompt ตัวนี้มันใช้ในการทำงานได้ค่อนข้างสูงเลยก็ประทับใจมากๆค่ะ
วันนี้ได้รับความรู้จากท่านประธานเยอะเลย แล้วก็โหถ้าเกิดเรามี prompt ดีๆ เราเขียนเคลียร์ AI มันก็จะเคลียร์ให้เราหมดเลย
ต้องขอขอบคุณทาง BIGBOT AI ค่ะ ที่เอ็นดูวิทยาลัย eTech นะคะ แล้วก็มีการนำระบบ AI มาใช้นะคะ สอนครูวิทยาลัยเพื่อที่จะได้นำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ขอบคุณทาง BIGBOT มากครับทำให้กระจ่างในเรื่องของการใช้ AI ฝากท่านประธานด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านประธานฟังคลิปนี้อยู่นะฮะผมอยากให้ท่านประธานมาเปิดคอร์สอบรมต่อในเรื่องของการแต่งภาพรออบรมอยู่นะครับ เรื่องการแต่งภาพฝากถึงท่านประธานด้วยครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ประโยชน์ยังส่งตรงถึงน้องๆ นักเรียนกว่า 16,000 คน ในทุกสาขา ทุกวิชา ทุกชั้นปีของวิทยาลัย eTech ด้วยเช่นกัน เมื่อคุณครูนำความรู้ไปถ่ายทอด และประยุกต์ใช้ นักเรียนจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง ในการเรียนรู้และการทำงานในอนาคต เช่น ช่วยในการค้นคว้าหาข้อมูลและทำความเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว เป็นผู้ช่วยในการระดมสมองและสร้างไอเดียใหม่ๆสำหรับงานโครงการและชิ้นงาน เสริมสร้างทักษะการเป็น Prompt Engineer ตั้งแต่ปูพื้นฐานจนไปถึงการประยุกต์ใช้กับการเรียนในทุกวิชา ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก eTech ที่ผลักดันและส่งเสริมทักษะ Prompt Engineer ให้กับบุคลากรและนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง เพื่อให้มีเครื่องมือที่ทรงพลังในการเรียนรู้และทำงาน ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว BIGBOT AI และวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC ร่วมกันผนึกกำลัง สร้างนวัตกรรุ่นใหม่ และบุคลากรที่มีคุณภาพ นี่คือก้าวสำคัญของอนาคต เพื่อพัฒนาทักษะที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงานยุคใหม่ และสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับประเทศชาติสืบต่อไป ขอบคุณครับ